ยินดีด้วยกับประตูแรกอย่างเป็นทางการกับเกมทางการของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดจังหวะนั้นคิดยังไง
คือมันคิดอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าจับแล้วมันก็ถึงประตูแล้ว ก็ก้มหน้าก้มตายิงไว้ก่อน
แล้วเข้าด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
จริงๆแล้วบอลตอนอยู่พัทยายิงประตูเยอะนะแต่พอขึ้นชุดใหญ่นี้บรรยากาศมันต่างกันกับตอนที่เล่นดีหนึ่ง
ใช่ครับ มันด้วยกองเชียร์ที่เยอะแล้วแบบผมก็ลงทุกครั้งก็ตื่นเต้นทำยังไงก็ไม่ชินมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งที่ลงครับ
จริงๆแล้วบอลถูกจับลงมาถือว่าทำประโยชน์กับทีมได้เยอะเลยนะใน FA ครับก็เป็นคนแอสซิสต์ให้ไมเคิลเอนรีพอใจผลงานของตัวเองไหมครับหลังๆลงมาแล้วก็สามารถสร้างผลงานได้เป็นกอบเป็นกำ
ก็พอใจครับแต่แบบมันยังไม่ดีแต่ก็มีส่วนช่วยให้ทีมชนะบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าโอเคกับฟอร์มครับผม
ครับก่อนลงสนามเปลี่ยนตัวพี่แบนบอกอะไรกับเรา
เขาบอกว่าให้เล่นเหมือนแมตช์เจออยุธยาต้อง cross ซ้าย cross ขวาก็ต้อง cross ครับผม
แล้วก็เป็นตัวโจ๊กที่ทำได้พอจริงๆได้พี่ๆเข้ามาพูดอะไรบ้างครับ
เขาบอกว่ากูยิงไม่เข้ากูจะวิ่งไปตบมือ
ครับสุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์ข้างหลังครับ
ครับก็ขอบคุณครับที่แบบมาเชียร์เยอะเยอะทุกแมตช์เลยเวลาออกนอกบ้าน ชอบครับชอบ
ครับไปดูกลางสัปดาห์กันอีกนะ
ครับผมก็วันพุธครับ
กับโอสถ
กับโอสถสภา
ครับ
เราจะเป็นแชมป์เลกแรก